สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรีซอยเรวดี63ครับ วันนี้จะมาให้ดู ZX สีส้มครับ มันส้มมันก็เริ่มจะไม่ค่อยส้มแล้วนะจะกลายเป็นเหลืองหน่อยๆนะ ZX สีส้มคันนี้มาจากเพชรบูรณ์ครับ ก็มาเรื่อง ต้องบอกก่อนว่า ZX คันนี้มาจากเพชรบูรณ์เนี่ยจอดมา5ปีครับ เฮ้ยข้างหน้าร้านใครเขาย่างไก่อะไรกันวะควันเต็มร้านเลย <laughs> วอร์มเครื่องอยู่มาจากเพชรบูรณ์ก็ จอดไว้5ปีก็ ค่อนข้างจะครับค่อนข้างจะ <laughs> ตามสภาพครับ ก็ประมาณอย่างเงี้ยตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ถังน้ำมันก็จะมีสนิม อะไรประมาณนี้ครับเพราะรถจอดนานครับถ้าเกิดเติมโซฮอล์ด้วยก็ยิ่งมีออกซิเจนใหญ่เลยก็ยิ่งทำให้ถังน้ำมันไม่ค่อยดีนะก็ประมาณนั้นคันนี้ลืมกุญแจครับกุญแจไม่มีมาก็ถอดเบ้ากุญแจไปทำเรียบร้อยก็ตอนถอดมาก็ตามสภาพครับ ต้องถอดทั้งคอครับเพราะว่าตอกไม่ออกสนิมกินหมดครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยน่าจะมีน้องหนูแวะมาเที่ยวอยู่ครับ เปิดมานี่กลิ่นอึบเหลืองกันใช้ได้อยู่ครับ กลิ่นหนูของแท้ครับผมมองจากข้างในข้างล่างก็จะเห็นเป็นพวกมีฟางมีอะไรแน่นอนครับ กุญแจตอนนี้ตอนแรกยังไม่มาก็จะมาเป็นอย่างนี้ มาเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไปทำดอกกุญแจมาเราก็เปิดกุญแจครับ พอเปิดมาก็เจออย่างเงี้ยครับอันนี้คือโคตรน้องหนูของจริงครับ ถ้าถามว่าสภาพนี้สายไฟจะอยู่ครบไหมนะ ประมาณนี้ก็เขาบอกว่าจอดนานสตาร์ทไม่ติดครับสภาพนี้อย่าว่าสตาร์ทติดเลยครับต้องไปล้างก่อนดีกว่าครับดูครับ ถ้าเกิดนับจากขี้หนูแล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่กันประมาณหลายปีตามที่ลูกค้าเขาว่าจริงๆครับลูกค้าไม่ได้โม้ครับเป็นเรื่องจริง นะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทกดลงนะครับคือถือว่าโอเคนะ รถจอดนานขนาดนี้ปั๊มออโต้ลูปไม่รั่วครับถือว่าเครื่องยนต์ยังดูโอเคถ้าเกิดลูกไม่หลวมเขาก็ว่ากันไปเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูก่อนครับ แต่ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะรื้อชุดสีเพราะว่า เช็คทั้งคันครับสภาพแบบนี้คือ 80% หนูกัดสายไฟแน่นอน ฮะถ้ากัดสายไฟก็เดี๋ยวต้องมาเคลมอีกทีนึงว่าเสียตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์อาจจะไม่เสียแต่เก็บสภาพอาจจะหน้ามืดอยู่ครับผมและหน้าร้านนี่เมื่อไหร่มึงจะย่างไก่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็ ตำรวจมาร้านหรอกไอ้ห่าไอ้หน้าร้านนี่ก็เล่นสนุกสนานกันไปเลย ประมาณนั้นครับก็ ไม่มีอะไรทำความสะอาดล้างรถทำสีนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องติดก่อน ครับส่วนเรื่องกระจุกกระจิกจะเปลี่ยนท่อหรือจะ ทำอะไรไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ยินเสียงเครื่องก่อนก็ไม่มีปัญหาครับก็เดี๋ยว รื้อชุดสีลงทั้งคันครับเพราะเราทำสีอยู่แล้วแล้วก็เช็คความเรียบร้อยว่าสายไฟขาดไหมกล่องไฟเสียไหมอะไรพวกนี้ครับแล้วเราก็ จัดการสตาร์ทเครื่องดู ถ้าติดง่ายก็ดีไปครับถ้าติดไม่ง่ายก็ อาจจะหน้ามืดเป็นลมได้วิ่งไปศีรษะได้ประมาณนั้นก็หลายจุดอยู่ครับที่เห็นมีตำหนิก็ เบื้องต้นก็ล้างก่อนละกัน ถอดชุดสีมาล้างทำความสะอาดครับแล้วก็ เริ่มเช็คเรื่องสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนเพราะว่า สภาพนี้ซ่อมไม่ได้ครับเหม็นมากเลยหนูกลัวจะติดเชื้อด้วยประมาณนั้นครับ โรคฉี่หนูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ตามนี้ครับก็เผื่อเจ้าของรถอยากเห็นครับว่ารถมีอาการอะไรบ้างครับก็ วันนี้ก็รื้อให้ดูแล้วครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook ให้ด้วยนะ Facebook กับเพจร้านให้ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ให้ด้วย ขอบคุณนะครับผมที่รับชมกันก็ รายงานความคืบหน้าคันนี้ครับก็เดี๋ยวคันอื่นๆก็ค่อยไล่ๆกันไปนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ